เราจะพาคุณไปดูหนึ่งในดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาดที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์เคยค้นพบ นี่คือ TOI-849b ดาวเคราะห์หินที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จัก ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดกว้างกว่าโลกเพียงแค่ 3.5 เท่าแต่กลับมีน้ำหนักมากกว่าถึง 40 เท่า ขนาดของมันเกือบจะเท่ากับดาวเนปจูน แต่ความพิเศษคือมันไม่ได้ทำจากก๊าซ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณได้เดินอยู่บนพื้นผิวของดาวดวงนี้น้ำหนักตัวของคุณจะเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่า จากแรงโน้มถ่วงที่สูงขึ้น และด้วยขนาดที่ใหญ่กว่ามาก พื้นที่ผิวของมันจะมากกว่าโลกถึง 12 เท่า แม้ว่ามันจะมีสัดส่วนของน้ำใกล้เคียงกับโลก แต่ด้วยพื้นที่ที่มากขนาดนั้น คุณสามารถใส่ประเทศไทยได้เกือบ 12,000 เท่าบนดาวดวงนี้ แรงโน้มถ่วงที่เข้มข้นยังทำให้อากาศที่นั่นหนาแน่นมากขึ้น ถ้าเราหายใจที่นั่นก็คงจะพอไหว
แต่เสียงของเราจะทุ้มและลึกมากกว่าเดิมเยอะเลย
ถ้าเราบินรอบเส้นศูนย์สูตรของโลก เราจะใช้เวลาประมาณ 44 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นเจ้าดาวเคราะห์อ้วน TOI-849b นี้ล่ะก็การบินรอบหนึ่งรอบจะใช้เวลามากกว่า 6 วันแบบไม่หยุดพัก